พวงไข่ลงไปจ้าโอ้
อื ม
พวงไข่อ่อน
อืม วันนี้ทำเมนูอะไรจ๋า
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมามื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่พวงไข่เด้อค่ะพี่น้อง สดร้อนๆเนาะ
อืม แอบเห็นพวงไข่เยอะแยะ
ใช่
แล้วก็มีเครื่องในด้วย
แม่นเป็นกึ๋น
อืม
โอเค หั่นตะไคร้คุณน่ะเอามาตำ
จ้ะ
ใส่ตะไคร้ลงไปในครก แล้วก็มี
อือหือใส่อะไรอีก
หอมแดง
จ้ะ
พริกสด พริกแห้ง อย่าเฮ็ดเผ็ดแรงเด้อค่ะพี่น้อง
อือหือ
ประมาณนี้เนาะคุณดา
จ้ะ
ตำจ้ะ นี่ประมาณนี้คุณดา
จ้ะ
หยาบๆจ้า
อือหือ
นี่พี่น้อง
อืม
ไปเลย
อืม <coughs> อืม
ของแท้
กลิ่นเริ่มมาแล้ว
ของแท้
<coughs> หอมมากพี่น้องหอมตะไคร้ อืม
นี่เครื่องในไก่ลงไปพี่น้อง
อืม
เรียกว่าเครื่องในของคุณดามันมีแต่กลืน
อืม
นั่น สุดยอด
อันนี้มันของแท้
ของแท้
โอ้ย <coughs> อืม
ใครมากินเมนูนี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อค่ะพี่น้อง เชื่อว่าแบบเป็นเมนูแบบเขาเบิดติ๊บอีกเมนูหนึ่งได้คุณดาแซ่บนะ
อ่ะฮะ อืม
ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะเพิ่มความหอมสักหน่อยหนึ่ง
อืม หอม
หอมไหม
ใช่ จ้ะ
นี่หน่อไม้ส้มลงไปเลย
โอเค
หน่อไม้ส้มนี่มีรสชาติเด้อ มันจะออก เปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึงเนาะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องปรุงเยอะ
จ้ะ
ของอร่อย
อร่อยนะ
แต่เพิ่นว่าสมัยโบราณแบบเพิ่นบ่ปรุงเลยเด้อคุณดา
เอ้าแล้วใส่อะไรอ่ะ
ก็เอาแค่นี้เลย แล้วก็ใส่น้ำ
ใช่ไหม อืมเพราะว่ามันมีความเค็มความเปรี้ยวอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ แม่นบ่ใส่ปลาร้าพร้อมเดะสมัยก่อน
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับสมัยปัจจุบันเนาะพี่น้อง
อืม
อิหยังว่าแต่แซ่บใส่โลดพี่น้อง จัดไปเลย
ปลาดงปลาแดกกระจัดลงไป
แม่นไม่มีผิดนะ
เพื่อความนัว
จริง
อืม
ผัดให้หอมจักคราวหนึ่งนะคุณน่ะ
อืม ภาษากลางเขาเอิ้นหยังก็หน่อไม้ดองบ่
หน่อไม้ดอง
อืมถ้าเป็นภาคกลางก็จะแกงใส่กะทิ
ฮะ แม่นภาคกลางเพิ่นใส่กะทิ
เนาะ อืม
ใส่กะทิใส่ใบโหระพาเนาะ
อืม
อันนี้เราแกงแบบบ้านเรานะ
จ้ะ
อีสานบ้านเรา แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ใส่ปลาร้าเด้อคุณดา
อือหือ
วันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะ
แบบคลีนๆเหรอ
ไม่จะใส่ จะใส่แบบน้ำปลาแล้วก็
อ๋อ
ผงปรุงรส
โอเค
สองอย่างพอ ที่เด็ด
น้ำล้างครกเหรอจ๊ะ
แม่น
<laughs> น้ำล้างครกอีกแล้ว
น้ำล้างครก
เทจวดลงไปจ้า
โอ้พี่น้อง น่ากิน
ไม่ใช่หม้อน้อยๆนะจ๊ะ
หม้อใหญ่เด้นี่ อันนี้บ่ได้ใส่พวงไข่เด้ เดี๋ยวสิใส่ตอนน้ำเดือด
อือหือ
เดี๋ยวเราปิดฝาหม้อท่าเพิ่นเดือดก่อนเนาะ
จ้ะ
ปิดฝาไว้ก่อนปึ๊บ โอ้
เดือดปุดเลยจ้า
น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้อง
ใส่อะไรจ้ะทีนี้
ใส่พวงไข่ลงไปจ้าโอ้
อื ม
พวงไข่อ่อนลงไปเนาะ
อ๋อ พี่น้อง เหลืองเต็มอันเนี้ย
แม่น บาดนี้สิปรุงเลยเด้คุณดา
จ้ะใส่อะไรบ้าง
ปรุงก่อนนะ เกลือจักหน่อยหนึ่งค่ะ
จ้ะ
น้ำปลาจ้ะ
อืม
ผงปรุงรส ลงไปเลย
โอเค
ส่ำนี้พอเด้อค่ะพี่น้อง
ไม่ต้องใส่ปลาร้าเนาะ
จริงๆใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะได้หมด
อืม แต่วันนี้เราไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่ วันนี้ไม่ใส่เพราะว่าเคยแกงแบบใส่แล้วไง
อืม
เคยแบบแกงแบบบ่ใส่แล้ว ลองแบบบ่ใส่เบิ่งนะ
จ้ะ
ได้เบิด เคยไปอ่านแบบพ้อเดะคุณดาแบบ
ว่า
สมัยโบราณเพิ่นแบบ อันนี้อ่านพ้อเด้อคุณดา
อืม
อ้างอิงได้นะ
อือหือ
เพิ่นบอกว่าคนโบราณแต่ก่อนอะ
อืม
คือทำแกงหน่อไม้ส้มเนี่ยจะไม่ปรุงเพราะว่าเค็มแล้วและอีกอย่างคือเป็นการประหยัดเครื่องปรุงอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่คือเราไปอ่านเจอแบบนี้
อือหือ อ๋อ เออ
ไปอ่านพ้อแบบนี้อีหลีพี่น้อง
เพราะว่ามันมีรสชาติอหย่างก็เค็มกับเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะอืม
เดี๋ยวรอให้แบบพวงไข่สุกเนาะบัดนี้
จ้ะ
หาให้พวงไข่มันสุกปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ
เปิดอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง
โอ
โอ้
้
สุดๆเลย
อืมฟองไข่
ใส่บักพริกลงไปก่อนเลยเด้อคุณดาบัดนี้
จ้ะ ลูกระเบิดป่ะ
ลูกระเบิด คนแหน่จักหน่อย
อืม
ชิมรสชาติเบิ่งก่อนพี่น้อง
เป็นไง
อร่อยอุ๊ยปรุงแค่นี้ก็แซ่บแล้วเด้พี่น้อง
พอดีเลยเหรอ อืม
อร่อยแล้ว
อือหือ
นี่ จากนั้น
นี่คืออะไรคะ
ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักจ้ะ
โอเค
ผักอีตู่พี่น้องกับต้นหอมลงไป
ผักคุณตู่
คุณตู่คุณใจ
<laughs> เพิ่มความหอมนะจ๊ะ
เบิ่งเป็นจั่งใดกลิ่นบัดนี้คุณดาลองแบบ ดมดูสิ
อืม
กลิ่น
ดูเป็นแกงหน่อไม้ส้ม
<laughs> ก็แกงหน่อไม้ส้มเดะนี่
เออ ดูเป็นแกงหน่อไม้ส้มขึ้นพอใส่ผักลงไปแบบมันหอมอ่ะนะ
หอมแรง
อืม
พี่น้อง นี่
อืมกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้นะเนี่ย
แม่นได้เบิด
หอน
ตามสะดวกเลย สดร้อนร้อนพี่น้อง
ๆอืม
คล่องคออีกล่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่พวงไข่อ่อนของเราอู้
อืม
พู้นน่ะ น่ากินมากคุณด้า
อืม
แบบพวงไข่อ่อนๆเลยค่ะ
จุกๆเลยเนาะ
แม่น
ทำกินเองจะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้
แม่น ปิดไฟเลย
จ้ะ
ใส่อีตู่หลายๆก่อนพี่น้อง
อือหือ
พวงไข่
พวงไข่จุกๆ จ้ะ เฮ็ดองลงเองเลงอยู่ ก้อนกลมๆ
หน่วยไข่บ่
เออ หน่วยไข่
ขอชิมหน่อยนะคุณด้า
จ้ะ เอาเลย
ถึงขั้นตอนการชิมเนาะ
จ้ะ
กินกลืนเลยก่อน
อย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวมันดื้อ
<laughs> อยากดื้ออะ
<laughs>
อร่อยมาก
สดร้อนๆ เนาะ
นัวพอดีพอดีพี่น้อง บ่ได้ปรุงหลายเด้
ต้องมีข้าวเหนียวนะแบบเนี้ย
ข้าวเหนียวกำลังอุ่น กินเล่นๆ ก่อนเนาะ
จ้ะ
ลวกปาก กินรังไข่ได้ปะเนี่ย พระเอกของเรา
จ้ะ
โอ้
อุ๊ย
ทวิน ทรี
ระวังลวกปากด้วย ตายแล้วร้อน <laughs> ร้อนใช่ไหม
ขอตัวไปกินน้ำก่อนนะคะคุณด้า
โอเค
ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
บ๊ายบาย ไปไปไป ไปกินน้ำเย็น